สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับ mc-mick Tv นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นที GTA อยู่นะครับ Yeah Airport ไม่รู้ ไปเราไปดีกว่า เราอยากมีเรื่องครับ ไปไปไป ช่วงงานเลยทุกวันฟังเรา วะ อี
At least it was before I fucked everything up.
อะไรวะเนี่ย มีให้มีแค่นี้มีให้ไม่เกินร้อย ขี้เกียจดูขับไปเถอะเล่นๆไป What the hell ทำไมมาถึงที่นี่เฉยเลย แล้วเห็นพวกเรือขึ้นมั่ง ไม่มีอะไรดีกว่า เดี๋ยวปานตาสบายใช่ป่ะโอ้ไม่ใช่ละวิ่งด่วน
อิ่มได้แล้วมั้งลูก ไปอาบน้ำ
โอ้ไม่มีปืนปืนปืนโน่ตามมาแล้ว ดูหลบ